ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้ขอนำ เกษตรกรชาวสวนทุเรียนทุกท่านนะครับมา ชมสวนทุเรียนนะครับก็วันนี้เราอยู่ที่ อำเภอ พนมนะครับจังหวัด สุราษฎร์ธานีครับวันนี้เราอยู่พื้นที่สวนทุเรียนของ ไร่อรวรรณนะครับ ก็เป็นพื้นที่ทุเรียนแปลงใหม่ครับ ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทุเรียน ที่มีอายุ จะเข้าสี่ปีเต็ม ประมาณเดือนพฤษภาคมนี้ครับก็ถือว่า บนพื้นที่ประมาณห้าสิบกว่าไร่นะครับห้าสิบเจ็ดไร่นะครับเพราะฉะนั้นคือ เดี๋ยววันนี้เรามาเจอ สวนทุเรียน ที่ สอนเป็นปีแรกครับ ก็เดี๋ยวเราจะ มาพบกับ เจ้าของสวนกันครับเดี๋ยวติดตามครับ พี่โสพลเป็นคนสุราษฎร์พี่โสพลเนาะ
ครับ
คนสุราษฎร์นะครับ
คนสุราษฎร์
ก็อาจจะมีภาษาใต้บ้างครับเดี๋ยวก็ เราจะพูดคุยกับพี่โสพลนะครับ ครับพี่โสพล ยากไหมพี่
ก็ไม่ง่าย
ไม่ง่ายนะครับทุเรียนปีแรกทุเรียนสอนเป็นสำหรับพี่โสพลกับอายุผลอายุทุเรียนก็คือประมาณกี่ปีพี่เริ่มทำตอนเริ่มทำกระบวนการ สามปีเท่าไหร่แปดเดือน
<laughs> สามปีแปดเดือน
ครับ ประมาณ
ตอน
ครับ
ตอนที่ว่าเริ่ม
ตอนเริ่มอ่ะตอนเริ่มตอนเริ่ม
อืมใช่
สามปีแปดเดือนพี่เนาะ
ครับ
สามปีแปดเดือนนะครับแล้วก็เข้าสู่กระบวนการก็คือจาก ปกติแล้วทุเรียนสาวเราก็จะส่งเสริมทางด้านกิ่งใบเป็นหลักก็พอสามปีแปดเดือนพี่โสพลก็ เข้าสู่กระบวนการสะสมอาหารนะครับเพื่อให้ออกดอกนะครับ ก็พี่โสพลกล่าวว่ามันมันยากอยู่ ผลผลิตตอนนี้เฉลี่ยแล้วกี่ผลพี่ประมาณ
อยู่ที่ขนาดต้น
ขนาดต้น
ไว้ตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบ
สามสิบหน่วย
สามสิบตอนตอน
สามสิบผลเฉลี่ยโดยเฉลี่ยสามสิบผลพี่นะ
ครับ
นะครับเราจะสังเกตได้ว่าโซนด้านบนนะครับ อาจจะมีจำนวนผลที่มากกว่าด้านล่าง นะครับเหตุผลเพราะว่า พี่โสพลทราบว่า พื้นที่สังเคราะห์หรือสร้างอาหาร อยู่ด้านบน อ่านี่พี่โสพลอาจจะเพิ่มเติมได้พี่
ชัดเจนเลยตัวนี้
อ่าชัดเจนเลยครับพี่โสพลว่าเพราะฉะนั้นคือที่บอกชัดเจนเพราะเราเห็นผลเลยนะพี่เนาะ
ใช่
ว่าต้นมันจะโตข้างบนหมาก
ข้างหลังกิ่งเย้ยแต่ก็รู้ไม่เย้ย
อ่าลูกไม่ขึ้น
<laughs> ลกไปช้า
อ่าลูกไปช้านะครับ เพราะฉะนั้นคือสัดส่วนพี่โสพลจะไว้ข้างบนอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่โซนด้านบนของต้น นะครับ
ดอกเยอะลูกเยอะข้างหลัง
อ่านะครับ
แต่ ลูกไปจาก
ส่วนด้านล่างนี่คือจะไว้แค่ประมาณ
ไม่น่า
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะว่าเราทราบว่าอาหารมันโดนส่งมาจากข้างบนมาข้างล่างนะครับ
เห็นชัดเจนเลยแต่ว่าตอนนี้
เห็นชัดเจนพี่เนาะ
ครับ
เนี่ยลูกลูกจะไม่ขึ้นพี่นะ
ลุกไม่ขึ้น
อ่าลูกไม่ขึ้นเลยแหละ
รองวันลุกไม่ขึ้น
เนี่ยสังเกตดูว่าโซนด้านโซนด้านล่างคือลูกจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ
ความคิดความคิดส่วน ความคิดส่วนทางกันนะ
ครับ แต่พอ
ว่า กิ่งใหญ่กิ่งใหญ่ข้างหลังน่าจะลุกน่าจะ
ใช่ใช่
โตดีไม่โต
ครับ อันนี้คือตำแหน่งของกิ่ง ต่อการไว้ผลก็มีผลนะครับ เพราะฉะนั้นคือ การที่เราไว้สัดส่วนของผลด้านล่าง น้อยกว่าด้านบนอีกเหตุผลหนึ่งคือปัจจัยที่มาเข้ามา ส่งผลให้ลูกอาจจะมีปัญหาได้ก็คือเรื่องของน้ำเนื่องจากว่าภาคใต้เป็นพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำฝนเยอะนะครับ แล้วก็มีการตก สลับต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้การที่เราไว้ข้างล่างเยอะมันก็จะมีปัญหาเรื่องของการร่วงได้ง่ายนะครับ